สวัสดีสำหรับคนรักแมวทุกคนนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่องเลิฟแพทอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่อง love dog เก่าของพี่แสบนะ เนื่องจากพี่แสบเสียแล้วนะคะ เราก็โดนแมวตกมาหนึ่งตัวนั่นก็คือกระจ่างนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกนะคะ ซึ่งคนที่เลี้ยงแมวทุกคนต้องทำใจว่าคุณต้องทำเป็นประจำนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีและประหยัดเงินของคุณนั่นเองนะคะ นั่นก็คือการนั่นก็คือการแปรงขนแมวเป็นประจำนั่นเองค่ะแล้วทำไมล่ะคะ ถึงต้องบอกว่าต้องแปรงขนแมวเป็นประจำนะคะสำหรับทาสแมวทุกคนนะคะ เราต้องมาสำรวจกันก่อนว่าการแปรงขนแมวเป็นประจำนี้มีประโยชน์กับน้องแมวอย่างไร และช่วยเราประหยัดเงินอย่างไรก่อนดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ การดูแลรักษาขนเป็นประจำมีส่วนทำให้ผิวหนังและขนนั้นแข็งแรงการแปรงขนนะคะ จะช่วยกำจัดขนที่หลุดออกนะคะ ป้องกันไม่ให้มันจับเป็นก้อนต่างๆค่ะ เป็นขนที่พันกันนะคะ และทำให้แมวนั้นรู้สึกไม่สบายนั่นเองค่ะ ในขณะที่เราแปรงขนเราไม่เพียงแต่ทำให้ขนเรียบรื่นแล้วนะคะ แต่ยังกระตุ้นการผลิตน้ำมันตามธรรมชาติของน้องแมวได้ดีนั่นเองค่ะน้ำมันนั้นจะอยู่ตามผิวหนังอีกด้วยค่ะ น้ำมันเหล่านี้นะคะจำเป็นต่อการรักษาความมันและชั้นเคลือบที่มีความชุ่มชื่นอย่างดีของน้องแมวนั่นเองค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าการที่แมวแปรงขนบ่อยๆนะคะ แมวก็จะไม่มีขนที่หลุดร่วงนะคะ รวมถึงนะคะ สัมผัสขนน้องแมวแล้วเรารู้สึกว่ารื่นมือนั่นเองค่ะ และการแปรงขนอย่างที่สองนะคะ ช่วยลดก้อนขนอันนี้สำคัญเลยนะคะ ซึ่งปัญหาทั่วไปที่น้องแมวจะต้องเจอ คนเลี้ยงแมวทุกคนจะต้องเจอนั่นก็คือก้อนขนนั่นเองค่ะ แมวเป็นนักตัดแต่งขนที่พิถีพิถันเราจะสังเกตได้เห็นว่านะคะ เวลาว่างของแมวนะคะ นอกจากเลียตัวนะคะ หรือไปจับนกนั่งมองหน้าต่างแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นเป็นประจำก็คือน้องแมวนั้นนะคะ จะหมั่นเลียตัวเป็นประจำนั่นเองค่ะ ซึ่งการเลียตัวของน้องแมวเป็นประจำนี้นะคะ จะทำให้ขนหลุดร่วงเข้าไประหว่างนะคะ การเลียนั่นเองค่ะซึ่งนะคะจะทำให้เกิดโรคก้อนขนบางตัวสำรอกได้บางตัวสำรอกไม่ได้ ต้องไปหาสัตวแพทย์นั่นแหละค่ะทำให้ทาสอย่างเราเสียเงินนั่นเองค่ะ การแปรงขนเป็นประจำนะคะ จะช่วยลดปริมาณขนที่แมวของคุณจะกินเข้าไปนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วยลดการการเกิดก้อนขนที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ และนะคะ การที่แปรงขนเป็นประจำนะคะ จะช่วยรักษาความสะอาดของน้องแมวนั่นเองค่ะ อย่างที่สามนะคะ ช่วยสร้างความผูกพันกับน้องแมวนั่นเอง การดูแลน้องแมวนะคะ ไม่ใช่แค่ดูแลสุขภาพร่างกายเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมนะคะ ในการสร้างความผูกพันกับน้องแมวนั่นเองค่ะ แมวมักจะชอบความรู้สึกของการถูกแปรงขนและมันอาจเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายของเรานั่นเองค่ะ และช่วยสร้างนะคะ ความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เราจะรู้สึกว่ารักแมวมากยิ่งขึ้นในตอนแปรงขนนี่แหละค่ะและอย่างที่สี่ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ จะช่วยตรวจหาปัญหาสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือการดูแลร่างกายเป็นประจำ คือการตรวจพบปัญหา สุขภาพที่จะเกิดกับน้องแมวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ในขณะแปรงขนเราก็จะดูการเปลี่ยนแปลงของขนผิวหนังหรือลักษณะโดยรวมของน้องแมวได้ เพื่อจะไปหาสัตวแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนั่นเองค่ะ การที่เราจะรับน้องแมวเข้ามาเลี้ยงหนึ่งตัวนะคะ ไม่ใช่ดูแลเรื่องอาหาร prop ที่ดีนะคะ แต่ต้องดูแลสุขภาพของเขาให้แข็งแรงด้วยนะคะสำหรับคนเลี้ยงแมวทุกคนนะคะ อยากให้แม่อยากให้ทุกคนนะคะ แบ่งเวลาสักนิดนะคะ มาดูแลนะคะ แปรงขนกันไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ รับรองจะช่วยดูแลสุขภาพน้องแมวได้เป็นอย่างดี และลดปัญหาขนนะคะ ที่หลุดร่วงเป็นปัญหากวนใจนะคะ ไม่ว่าบ้านไหนนะคะ ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้นะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และกดติดตามและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า เรายังมี playlist นะคะ อาหารสุขภาพต่างๆสำหรับน้องแมวนะคะ รวมถึงวิธีดูแลน้องแมวน้องหมานะคะ ในช่องดูกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ